แต่มันเป็นห้อง
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมเที่ยวกับมาดามเปิ้ลแม่มหาเศรษฐีนะคะ วันนี้มาดามเปิ้ลมาอยู่ที่ตรงไหนเอ่ย วันนี้มากันหลายคนนะคะ แต่เดี๋ยวมามาดามเปิ้ลให้ดูบรรยากาศรอบนอกก่อน
คาเฟ่วิสุทธ์ค่ะ
นี่ นี่ค่ะ พี่ๆเนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ อันนี้พออสมดีเด่นนะคะ วันนี้พามาทานกาแฟกันค่ะ นี่บรรยากาศรอบนอกนะคะ บรรยากาศสวย มีต้นไม้ เป็น เป็นเหมือนลักษณะบ้านนะคะ แล้วก็เขาทำกาคาเฟ่นะคะ นี่ค่ะ รู้หรือยังคะ อยู่ข้างหลังโรงเรียนวิสุทธ์นะคะ นี่ค่ะ ต้นอะไรเอ่ย มันสวยแปลกตาดีจังเลยนะคะ นี่ บรรยากาศ นั่น สาวๆอยู่ข้างในกันนู่นนะคะ อืม เห็นไหมคะ มาทานกาแฟกันนะคะ นี่ ให้ดูบรรยากาศแล้วก็เขาโรยด้วยเกล็ดหินสีขาวนะคะ แล้วก็บรรยากาศช่วงเย็นน่าจะดีค่ะ นี่แล้วเราไปดูบรรยากาศข้างใน อันนี้บรรยากาศข้างนอกนะคะ เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศข้างในกันว่า เป็นลักษณะแบบไหน เอ๊ะนี่สนต้นนี้แปลกดีนะคะ ดูดอกเขาสิคะ สวยแปลกออกดอกแปลกด้วยค่ะ ที่นี่เหมือนจะเน้นต้นสนนะคะ อันนี้เราจะเข้าในร้านนะคะ
ได้บรรยากาศยังคะอันนี้ได้แล้วนะ
ได้แล้วค่ะ ได้แล้วค่ะ นี่
เป็นร้านแบบกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊ก
เป็นร้านแบบกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊ก
มัทฉะเลมอนใช่ไหมมัทฉะเลมอน ลาเต้หวานน้อยใช่ไหม ค่ะ ก็เอาลาเต้หวาน